ที่ 1091 ราชาแห่งราตรีนิรันดร์ดวงจันทร์มืดลมแรงและการฆาตกรรมที่มองไม่เห็นแม้ว่าในแง่ของความแข็งแกร่งของจักรพรรดิทมิฬจะอยู่ตรงกลาง แต่เมื่ออยู่ในคืนที่มืดมิดเขาก็กลายเป็นจักรพรรดิแห่งราตรีนิรันดร์แม้แต่จักรพรรดิองค์แรกของเผ่าสัตว์ประหลาดจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อมตะไม่กล้าพูดว่าเขาจะได้เปรียบ หลังจากออกจากลานของบรรพบุรุษซูอันยูรู้สึกแปลกๆในคืนที่มืดมิดแต่เขากระตือรือร้นที่จะช่วยมังกร และเขาไม่มีเวลามากพอที่จะกังวลเกี่ยวกับมันแต่สัญชาตญาณของเขาบอกว่ามีลมหายใจที่มีพลังมากในอากาศ ทันใดนั้นกรงเล็บเวทมนต์ขนาดใหญ่โบกมือบนท้องฟ้าในคืนที่มืดมิดปกคลุมความสว่างของดวงจันทร์และเข้าใกล้ทิศทางของซูอันยูและซูอันยูก็กระโดดไปด้านข้างเพื่อหนีจากกรงเล็บ อย่างที่ทุกคนรู้กรงเล็บเป็นเพียงจักรพรรดิอสูรยามค่ำคืนที่ต้องการสกัดกั้นซูอันยูไม่เจอกันนานเลยนะซูอันยูลูกศิษย์ของจักรพรรดิอสูรคริสตัล หลังจากที่ได้เห็นร่างของราชาปีศาจทมิฬคืนแล้วซูอันยูก็ตกตะลึงสิ่งที่เรียกว่าอุบัติเหตุของมังกรดุร้ายเป็นการปกปิดหรือไม่ความตั้งใจที่แท้จริงคือการฆ่าฉัน เพื่อให้ผู้อาวุโสในตระกูลสามารถแปลงเป็นคุณและคุณยังสามารถสืบทอดเมืองคริสตัลได้อย่างมีเหตุผลใช่บา ใช่แต่มันไม่ถูกต้องทั้งหมดการตายของคุณไม่เพียงแต่ทำให้เสียงของตระกูลมังกรมีความสามัคคีมากขึ้นแต่ยังช่วยให้ลี่เจ้าเฟิงลูกชายที่มีค่าของฉันได้สืบทอดบัลลังก์ของคุณ เนื่องจากคุณกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์โดยรวมคุณควรรู้ว่าสงครามระหว่างเราสองคนมีส่วนร่วมเสมาอามาเพื่อขัดขวางการพัฒนาของตระกูลมังกรเมื่อลูกของฉันสืบทอดบัลลังก์ความขัดแย้งภายในกลุ่ม จะได้รับการแก้ไขโดยธรรมชาติซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของทั้งสองโลกตระกูลมังกรที่เจ้าคิดว่าจะพัฒนาได้ดีกว่านี้ลูกของข้ายังสามารถสืบทอดบัลลังก์ได้เสียงเพื่อการพัฒนาของตระกูลมังกรคืนนี้เจ้าต้องตาย หลังจากพูดแล้วจักรพรรดิปีศาจทมิฬก็ปล่อยดินแดนรัตติกาลนิรันดร์ตลอดทั้งคืนเต็มไปด้วยกลิ่นเลือดและท้องฟ้าทั้งท้องฟ้าก็ปกคลุมไปด้วยชั้นของความมืดมิด แม้กระทั่งบดบังความเจิดจ้าของดวงจันทร์มันคือการป้องกันซูอันยูราชามังกรแห่งแสงจากการดูดซับแสงของดวงจันทร์จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุในแผนการล่าสัตว์นี้ ซูอันยูเรียกไลเอลและเริ่มรวบรวมองค์ประกอบแสงจำนวนมากซึ่งถูกควบคุมโดยองค์ประกอบของตระกูลมังกรเขารู้ว่าภายใต้พรของคุณลักษณะของคืนที่มืดมิดเขาไม่มีโอกาสชนะ จักรพรรดิปีศาจแห่งราตรีอันมืดมิดแอละมันก็สายเกินไปที่จะหลบหนีอย่างไรก็ตามข้าดีใจที่ข้าอยู่ไม่ไกลจากลานบรรพบุรุษตราบใดที่ข้าหนีกลับไปที่ลานบรรพบุรุษจักรพรรดิปีศาจทมิฬคืนทมิฬจะไม่มีโอกาสทำอะไรกับเขา ทั้งหมดที่ฉันทำได้ตอนนี้คือหนีกลับไปที่ศาลบรรพบุรุษโดยเร็วที่สุด จากนั้นซูอันยูยิงลูกบอลแสงหลายลูกไปในทิศทางของจักรพรรดิทมิฬ เมื่อลูกบอลแห่งแสงมาถึงฉันเห็นว่าจักรพรรดิอสูรรัตติกาลทมิฬไม่ได้ตั้งใจจะหลบเลี่ยง เมื่อทั้งสองชนกันร่างของดาร์กไนท์ก็กลายเป็นความมืดและแยกย้ายกันไปรอบๆ หลังจากลูกบอลแห่งแสงผ่านไปมันก็กลายเป็นตัวตนจากเงาโดยรอบ เปล่าประโยชน์ไม่ต้องพูดถึงกลอุบายแบบนี้ในตอนกลางคืน แม้ในเวลากลางวันข้าบังคับได้เจ้าก็ยังประเมินพลังของจักรพรรดิต่ำไป ลูกบอลแห่งแสงที่ลอดผ่านจักรพรรดิอสูรรัตติกาลทมิฬไม่หยุดแต่บินขึ้นไปในอากาศ บูม ระเบิดและแสงระยิบระยับก็ปะทุขึ้น เมื่อจักรพรรดิอสูรรัตติกาลหมุนรอบเพื่อตรวจสอบเสียงระเบิด เขาไม่สามารถลืมตาได้เนื่องจากแสงจ้า เมื่อจักรพรรดิอสูรรัตติกาลหมุนรอบเพื่อตรวจสอบเสียงระเบิด เขาไม่สามารถลืมตาได้เนื่องจากแสงจ้า ในโอกาสนี้ซูอันยูกลายเป็นลูกบอลแห่งแสงและบินไปที่ลานของบรรพบุรุษกรากดอว่าซูอันยูไม่ได้วางแผนที่จะต่อสู้กับจักรพรรดิทมิฬในตอนแรก เพราะมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างตัวเขากับจักรพรรดิในแง่ขององค์การฝึกฝน ไม่ต้องพูดถึงในด้านของผู้อื่น และลูกบอลแห่งแสงที่รวบรวมองค์ประกอบของแสงนั้นไม่ใช่เพื่อโจมตีจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งรัตติกาลในตอนเริ่มต้น แต่เพื่อใช้ส่องสว่างในตอนกลางคืนชั่วครู่เพื่อไม่ให้เขาใช้ความมืดไล่ตามตัวเองได้ จักรพรรดิอสูรรัตติกาลทมิฬที่มีปฏิกิริยาโกรธมาก แต่โชคดีที่เขาไม่ได้รวบรวมธาตุแสงมากเกินไปในระยะเวลาอันสั้น และเวลาที่ส่องแสงไม่นานเกินไป เจียเจีย จักรพรรดิอสูรรัตติกาลเย้ยหยันแล้วคำราม ข้าคือหอย่งเย่ ราชา ชีพจรของเงาแผ่กระจายไปทั่วด้วยความเร็วแสง และซูอันยูถูกจับโดยชีพจรนี้อย่างไม่ต้องสงสัยและชะลอตัวลง ในเกือบสองลมหายใจจักรพรรดิอสูรรัตติกาลทมิฬไล่ตามซูอันยูเป็นระยะทางน้อยกว่า 20 เมตร ดาร์กเย่เหยียดฝ่ามือขวา ไปทางทิศทางการหลบหนีของซูอันยู หน้าจออันร่มรื่นที่เชื่อมระหว่างสวรรค์และโลกได้ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วต่อหน้าซูอันยูปิดกั้นเส้นทางหลบหนีของซูอันยู น่าเสียดายที่อาจารย์ของคุณไม่ได้สอนวิธีปกป้องฉันและไปทางทิศตะวันตกของนกกระเรียน เนื่องจากคุณคิดถึงอาจารย์ของคุณมาก ฉันจะส่งคุณไปพบเธอ จักรพรรดิปีศาจทมิฬราตรีก่อตัวขึ้น ด้วยมือของเขาในอากาศแล้วตบพื้น เดินคืนถีร้อยถี ทันใดนั้นการก่อตัวดาวหกแฉกที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 10 เมตรถูกกร่างไว้ใต้ฝ่าเท้าของซูอันยูในขณะเดียวกัน แรงโน้มถ่วงก็เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นจนซูอันยูไม่สามารถกระโดดได้ เมื่อการก่อตัวของดาวหกแฉกปรากฏขึ้นอย่างสมบูรณ์ มือของสเปกเทรนับร้อยก็ปรากฏขึ้นจากใต้รูปแบบ ลากซูอันยูให้จมเข้าไปข้างใน อย่าต่อสู้โดยเปล่าประโยชน์ยิ่งดิ้นรนมากเท่าไรพลังกายของคุณก็จะยิ่งหมดเร็วขึ้น เมื่อคุณจมลงไปในวงกลมนี้มันจะกินพลังงานชีวิตของคุณไปทีละขั้นจนคุณตายกลายเป็นผีแห่งวงการนี้ ในคืนที่มืดมิดยังไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้ของฉัน จักรพรรดิทมิฬมองไปที่ซูอันยูที่กำลังดิ้นรนอยู่ในวงเวทและแสดงรอยยิ้มชั่วร้ายที่เจ้าเล่ห์ ตอนที่ 1092 3จักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิต่อสู้กับจักรพรรดิปีศาจแห่งราตรีอันมืดมิด ศาลบรรพบุรุษถูกราชาปีศาจเงาปล้น และสภาได้รับรายงานสีขาวเรื่องทรัพย์สินที่ถูกปล้นมาไม่น้อยไปกว่ากัน จักรพรรดิต่างก็ยุ่งอยู่กับการคิดว่าจะทำอย่างไรดีในการประชาสัมพันธ์ในวิกฤตครั้งนี้ ไม่เช่นนั้นสถานะของศาลบรรพบุรุษจะตกต่ำในจิตใจของประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเพิ่งจัดงานใหญ่อย่างการแข่งขันศิลปะการป้องกันตัว แต่ไม่มีจักรพรรดิองค์ใดรู้ว่าจักรพรรดิอสูรรัตติกาลทมิฬไม่อยู่ ซูอันยูพยายามฉีดธาตุแสงเข้าไปในวงกลมเวทมนต์อย่างต่อเนื่อง พยายามทำให้ช้าลงหรือทำลายบาเรีย แต่ธาตุแสงที่ฉีดเข้าไปก็เหมือนก้อนหินที่จมลงไปในทะเล ฝ่ามือเดียวกลืนเข้าไปสุดท้ายเข้าสู่ความมืดมิด ในเวลากลางวันอาจจะดีแต่ตอนนี้มันเป็นอาณาเขตของฉันแล้ว จักรพรรดิปีศาจทมิฬคืนชีพยกมือขึ้น และองค์ประกอบด้านมืดรอบตัวเขารวบรวมลูกบอลสีดำแห่งแสงไว้ในฝ่ามือของเขา ให้ฉันส่งคุณลงไปกับเจ้านายของคุณ รวมตัว ทันใดนั้นหอกมังกรก็บินจากหญ้าไปยังแถวที่เท้าของซูอันยูและกระแทกเข้ากับอาเร ในชั่วพริบตาหอกมังกรก็เปล่งแสงระยิบระยับซึ่งส่องโดยตรงจนจักรพรรดิอสูรยามค่ำคืนที่มืดมิดไม่อาจลืมตาใด และคุณสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์ของหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ยังทำลายการเดินในคืนถี่ร้อยถีของจักรพรรดิอสูรยามค่ำคืนอันมืดมิดทางซานและเสี่ยวเหมยไม่ได้ซ่อนตัวอีกต่อไปและเดินออกจากหญ้าที่จับมือกัน เมื่อมองไปที่หอกมังกรที่คุ้นเคยซูอันยูไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นของเขาได้ ขอบคุณพี่จินที่ช่วย ที่ซูดูความอยุติธรรมของถนนวาดมีดเพื่อช่วย ถังซานโบกมือไปที่หอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ หอกมังกรศักดิ์สิทธิ์บินไปอยู่ในมือของถังซาน คืนมืดมนของฝ่าพระบาทคุณเก่งในตระกูลของตัวเองไม่ต้องพูดถึงการรังแกราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ด้วยพลังของจักรพรรดิ ดังนั้นคุณจะไม่กลัวที่จะสร้างเรื่องตลกเมื่อมันแพร่กระจาย ถังซานหัวเราะ จินเหมียวหลินเจ้าจากไปโดยเร็วกับเซียวเหมย ข้าแซงทำเป็นไม่เห็นอะไรเลยแต่ถ้าข้าหมกมุ่นอยู่ข้าก็ไม่สนว่าจะมีอีกสองชีวิตอยู่ในมือ รากฐานก็เพียงพอแล้ว ไม่มีทางอื่นเสี่ยวเหมยและฉันต่างก็เป็นคนอบอุ่น นอกจากนี้ที่ซูเป็นเพื่อนของฉันและฉันสัญญาว่าจะช่วยเขาจัดการกับมังกรที่ดุร้าย หลังจากพูดถังซานก็ขยิบตาให้เสี่ยวเหมยเสี่ยวเหมยเข้าใจ ที่ซูฉันเคยเป็นคู่ต่อสู้มาก่อนเลย วันนี้มาเป็นเพื่อนร่วมทีมกันสักพักดีไหม ถังซานถามซูอันยูที่อยู่ข้างๆเขา ถ้างั้นถ้าคุณรบกวนพี่จินฉันควรเป็นหนี้พี่จินให้หน่อย ฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าท้องฟ้าสูงแค่ไหน จักรพรรดิปีศาจทมิฬราตรีถอนหายใจเบาๆ ถังซานถือโล่ถือหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ขึ้นสูงส่งแสงแวววาวขึ้นไปบนท้องฟ้าทำลายทางเข้าของคืนที่มืดมิด และซูอันยูข้างหลังเขาดูดซับแสงของดวงจันทร์ผ่านช่องว่างนี้ และดูดซับองค์ประกอบแสงจากเอลแสงอย่างต่อเนื่องและพุ่งเข้าใส่ลูกบอลแสงขนาดใหญ่ขึ้นสู่ท้องฟ้า เมื่อลูกแสงโบยบินขึ้นไปบนท้องฟ้าจะระเบิดเปล่งรัศมีแสงนับไม่ถ้วนราวกับดอกไม้ไฟ และตรงกลางมีลูกบอลแสงคล้ายดวงอาทิตย์ดวงเล็กๆนั่งอยู่บนท้องฟ้าส่องสว่างในสนามรบตลอดเวลา และทางอ้อมลดพื้นที่เงาและทำให้กลางคืนมืดลง พลังของราชาอสูร ราชาปีศาจรัตติกาลโบกมือและเรียกหลุมดำที่อยู่ข้างหน้าเขา ดูดซับองค์ประกอบความมืดโดยรอบอย่างต่อเนื่อง เปลี่ยนเป็นใบมีดลมสีดำและบินไปหาทุกคน และเสี่ยวเหมยกำลังส่งใบพัดลมเหล่านี้ไปยังที่อื่นผ่านเคลื่อนย้ายดวงดาวเมื่อเห็นว่าถังซานไม่สามารถเข้าใกล้ เขาทำได้เพียงเปิดเผยหลายสายเลือดต่อหน้าซูอันยู ที่ซูไม่ว่าเหตุการณ์จะน่าตกใจแค่ไหน ฉันหวังว่าคุณจะสามารถเก็บเป็นความลับได้ ถังซานมองไปที่ซูอันยูข้างๆเขา อย่ากังวลไปพี่จินคุณเป็นผู้กอบกู้ของฉันและฉันสายเกินไปที่จะขอบคุณแล้ว หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ยิงลูกบอลแสงสองสามลูกไปที่ราชาปีศาจแห่งราตรีทมิฬซึ่งกำลังจุดชนวนอยู่ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งรัตติกาลมืดถูกปกคลุมด้วยลูกบอลแสงที่จุดชนวน เมื่อเขาลืมตาถังซานและนายน้อยเมยอก็กระโดดไปข้างหน้าเขาแล้ว เสี่ยวเหมย teleport ถังซานไปที่ด้านบนสุดของจักรพรรดิทมิฬและทั้งสองโจมตี เมื่อหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ของถังซานแทงจักรพรรดิอสูรรัตติกาล จักรพรรดิอสูรรัตติกาลทมิฬถือสิ่งประดิษฐ์และยิงชั้นของพลังงานพัลส์ไปรอบๆกระแทกพวกมันกลับ บทที่ 1093 มังกรทั้งเก้าที่ถังซานเคยเห็นมาก่อนครั้งสุดท้ายที่เขาถูกไล่ล่าและฆ่าโดยจักรพรรดิทมิฬเขาใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเทพสมุทรเพื่อขับไล่เขา จักรพรรดิอสูรรัตติกาลทมิฬถือมังกรทมิฬเก้ามังกรให้สูงและโครงกระดูกเก้าตัวบินเข้าหาฝูงชนถังซานปล่อยมังกรอีกครั้ง แต่พบว่าไม่มีทางที่จะชำระโครงกระดูกให้บริสุทธิ์ได้ สภาพของพวกเขาเป็นเหมือนร่างวิญญาณที่วางอยู่บนสิ่งประดิษฐ์มากกว่าที่จะรวมตัวกันในตอนกลางคืน ไม่มีประโยชน์โครงกระดูกเหล่านี้เป็นจิตสำนึกทางจิตวิญญาณที่มอบหมายให้พวกเขาหลังจากการสิ้นพระชนม์ของราชามังกรราตรีทมิฬแห่งราชวงศ์ทั้งหมด พวกมันเป็นอมตะและเป็นอมตะเมื่อเปิดใช้งานแล้วพวกเขาจะติดตามคุณตลอดไปกัดกินจิตวิญญาณของคุณไปจนตาย จักรพรรดิทมิฬหัวเราะเยาะความไม่เข้าใจของมนุษย์ทั้งสาม ถังซานมองดูพวกเขาอยู่เฉยๆและต้องคิดหาวิธีที่จะทำลายสถานการณ์ เมื่ออยู่เฉยๆพวกเขาจะหมดแรง เมื่อเห็นว่าโครงกระดูกอยู่ตรงหน้าเขาทันทีเสี่ยวเหมยก็ teleport มันออกไปพร้อมกับอวกาศ และในชั่วพริบตาพวกเขาก็ข้ามคืนและกลับไปที่สนามรบ เสี่ยวเหมยเรียกประตูตัดทันทีและเมื่อประตูตัดตัดโครงกระดูกออกเป็นหลายชิ้น มันก็กลับคืนสู่รูปร่างเดิมอย่างไม่มีอะไร ฉันคือราชาแห่งราตรีตราบใดที่ความมืดมิดฉันก็ไม่มีทางไปถึง จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งราตรีหัวเราะเยาะความไร้ความสามารถของทุกคน ที่จินให้ฉันมา หลังจากนั้นซูอันยูซึ่งอยู่ข้างหลังเขา ดูดซับแสงจันทร์และเอลแห่งแสง แปลงร่างเป็นมังกรสดใสและปล่อยลมหายใจที่เต็มไปด้วยธาตุแสงจากปากของเขา ไปไหนมาไหนไม่เร่งรีบโครงกระดูกทั้งเก้ากลายเป็นเถ้าถ่านภายใต้การล้างบาปของธาตุแสง ในขณะที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งรัตติกาลทมิฬก็ปลิวไปตามมนต์มหายใจของเขา และซูอันยูก็กลายเป็นร่างมนุษย์และล้มลงเนื่องจากขาดความแข็งแกร่งทางกายภาพ ถังซานรีบขึ้นไปตรวจสอบไม่มีอะไรร้ายแรงเพียงเพราะเขาเข้าไปพัวพันกับการเดินเที่ยวกลางคืนร้อยถี นานเกินไปเขาใช้กำลังกายมากเกินไป แต่คราวนี้เขาแทบจะไม่กลายเป็นมังกรยักษ์ฟอร์มและสลบไปเพราะความอ่อนล้าทางร่างกาย ถังซานหยิบผลไม้สีทองสีน้ำเงินออกมาและเสิร์ฟให้ซูอันยู ถังซานไม่แนะนำให้อยู่ที่นี่เป็นเวลานาน ให้เราพาซูอันยูออกไปโดยเร็ว เซียวเหมยกล่าวอย่างไม่สบายใจ ฉันรู้สึกว่าพื้นที่นั้นผันผวนอย่างผิดปกติ บางทีจักรพรรดิอสูรรัตติกาลทมิฬยังอยู่ใกล้ๆ ฉันบอกว่าฉันเป็นราชาแห่งราตรีนิรันดร์ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งรัตติกาลคำราม กรงเล็บมังกรสังหารสีแดงเข้มที่ตกลงมาจากฟากฟ้าถังซานรีบตอบโต้และหยิบโล่เอ็กโอนวูออกมาเพื่อปกป้องทั้งสามคนที่อยู่ด้านล่าง กรงเล็บมังกรกระทบกระดองเต่าและเกิดประกายไฟออกมาแต่ถังซานลืมไปว่าในตอนกลางคืน ความมืดทั้งหมดจะกลายเป็นวิธีโจมตีของจักรพรรดิอสูรรัตติกาล ครู่ต่อมามือใหญ่ก็พุ่งขึ้นไปจากด้านล่างของโล่ทั้งสามคนถูกระเบิดขึ้นไปบนท้องฟ้า รู้สึกถึงความรู้สึกไร้น้ำหนักบนท้องฟ้าเหมือนรถไฟเหาะ ถังซานทนไม่ได้ที่จะเห็นเสี่ยวเหมยได้รับบาดเจ็บ ถือหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์จุดประกายจิตสำนึกของราชาศักดิ์สิทธิ์ ถังซานร่างตรีศูลสีฟ้าอ่อนบนหน้าผากของเขา และข้างหลังเขาปรากฏภาพขนาดยักษ์ของเทพสมุทรสูง 100 เมตรสวมชุดคลุมสีฟ้าอ่อนและถือตรีศูลสีทอง เทพแห่งท้องทะเลกำลังจะมา ถังซานโบกมือและเสี่ยวเหมยและซูอันยูถูกระงับในอากาศ ไม่มีใครในทวีปนางฟ้าคุ้นเคยกับการฉายภาพนี้มากไปกว่าจักรพรรดิทมิฬครั้งสุดท้ายที่มันเกือบจะตกไปอยู่ในมือขององค์การฉายภาพ แม้ว่าหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์จะไม่มีระดับของสิ่งประดิษฐ์ขั้นสูง แต่ก็เพียงพอแล้วสำหรับการฉายภาพของตรีศูลปลิงทะเล คราวที่แล้วฉันให้โอกาสคุณแล้ว และหวังว่าคุณจะหันกลับมาได้ผลก็คือคุณหมกมุ่นอยู่กับที่ดังนั้นอย่าโทษฉันที่ทำตัวหยาบคาย เสียงอันสง่างามดังก้องในท้องฟ้ายามค่ำคืน จักรพรรดิอสูรรัตติกาลไม่แสดงจุดอ่อน คราวที่แล้วเขาสัมผัสได้ชัดเจนว่ารัศมีแห่งเทพแห่งท้องทะเลหายไป จะต้องทำให้ผู้คนหวาดกลัวและเขาก็ตัดสินใจที่จะออกไปทั้งหมด ฉันเห็นจักรพรรดิอสูรกลางคืนที่มืดมิดได้รวมมังกรทั้ง9ตัวเข้ากับตัวเขาและกลายเป็นคืนที่มืดมิด จากนั้นหลุมดำก็ก่อตัวขึ้นในท้องฟ้ายามราตรี หัวมังกรของราชามังกรกลางคืนที่มืดมนมหึมาเจาะออกมาจากหลุมดำ และร่างกายส่วนล่างก็ถูกซ่อนอยู่ในหลุมดำ เผยให้เห็นเพียงหัวมังกรและกรงเล็บที่แหลมคมเท่านั้น มังกรกลางคืนอันมืดมิดยกกรงเล็บอันแหลมคมของมันขึ้นสูง และโบกกรงเล็บอันแหลมคมของมันให้ห่างจากถังซาน100 เมตร ทันใดนั้นกรงเล็บที่แหลมคมก็กลายเป็นใบมีดคมสีดำและบินไปยังเทพเจ้าแห่งท้องทะเลถังซานถังซานดึงวงกลมเข้าหาจักรพรรดิอสูรรัตติกาลอย่างเร่งรีบคลื่นลมผกผัน เสี่ยวเหมยที่อยู่ข้างๆดูถังซานใช้ทักษะเวทมนต์ของเขาด้วยอาวุธศักดิ์สิทธิ์และถอนหายใจในใจ ปรากฏว่าถังซานเหนือกว่าเขาแล้ว คลื่นลมผกผันละลายกรงเล็บอันแหลมคมของจักรพรรดิทมิฬในชั่วพริบตา จักรพรรดิอสูรรัตติกาลทมิฬใช้คืนที่มืดมิดเพื่อ teleport ไปยังถังซาน โบกกรงเล็บอันแหลมคมของเขา และถังซานก็ควบคุมภาพหลอนที่อยู่ข้างหลังเขาและเหวี่ยงตรีศูลนกทะเลขึ้นไปข้างบน ทั้งสองชนกันและเปลวไฟก็กระจัดกระจาย แต่ตรีศูลเทพสมุทรซึ่งเป็นอาวุธขั้นเทพที่มีน้ำหนัก 108,000 กิโลกรัม ไม่ทิ้งร่องรอยหลังจากการปะทะในทางกลับกันกรงเล็บอันแหลมคมของจักรพรรดิอสูรรัตติกาลทมิฬถูกยกออก และกรงเล็บอันแหลมคมหนึ่งอันหักและบินขึ้นไปในอากาศ เมื่อเห็นเช่นนั้นจักรพรรดิอสูรรัตติกาลทมิฬรีบดึงออกอย่างรวดเร็วและต้องการหลบหนี พายุปั่นป่วน ถังซานยกตรีศูลสีทองของเขาและบินเป็นวงกลมพายุไปยังสถานที่ที่จักรพรรดิปีศาจทมิฬหลบหนี ติดกับดักราชาอสูรรัตติกาลอีกครั้ง ซูอันยูที่อยู่ข้างๆตื่นขึ้นลืมตาขึ้นและมองดูยักษ์ทั้งสองในอากาศต่อสู้กันเอง